เราเราทำธุรกิจแบบนี้ เราก็จะเข้าใจธุรกิจนี้ดีดีกว่าธุรกิจอื่นอันที่หนึ่งก่อน ดังนั้นเนี่ย แล้วข้อสำคัญคือเราก็มีงานหลัก ที่ต้องบริหารจัดการดังนั้นเนี่ยเราเสียเปรียบนักลงทุนผมใช้คำว่าเราจะเสียเปรียบนักลงทุนที่เป็น วี ไอ ก็ดีหรือลงทุนที่เต็มตัวเพราะว่า คือทั้งวันเราก็ทำงานดังนั้นเราจะมีเวลาน้อยมากในการที่จะไปศึกษาหุ้นแต่ละตัว จะไปฟัง เอ่อ opp day มันก็ไปไม่ได้จะไป company visit อะไรก็ตามผมว่ามันไม่ใช่เพราะว่า เราลงทุนกับ กับหุ้นเราเนี่ย ยังไงเราพูดตรงๆก็คือมันมันเห็นนะครับคือถ้าเกิดแล้วว่าเราเราเรานั่ง
อ่าเราลงมือทำเอง
เราลงมือทำเองไม่ดีมันก็เห็นน่ะคือดีเราก็เห็นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทำให้มันดีเนี่ยผมว่าผลตอบแทนของบริษัทเรายังไงก็ได้มากกว่าอันที่หนึ่งก่อนนะอันที่หนึ่ง
อ่า อืม
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเวลาที่ใช้ไปส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้ผมก็จะใช้ไปกับ กับการลงทุนใน COM7 เพื่อให้ make sure ว่ามันยังคงรักษาการเติบโตต่อไปได้ดังนั้นไอ้ wealth ตรงนี้ที่เรามีเนี่ยมันมากกว่าที่เราจะไปลงทุนที่อื่นเยอะอันนี้คือคือเราพูดถึง time พูดถึงเวลาก่อนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยต้องต้องเรียกว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนในความเป็นจริงก็คือลงทุนกับ COM7 นะครับกับกับกับความคิดกับในเครืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มันโต ในเชิงของลงทุนเนี่ยเราก็จะลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจที่สุด คือ เจอผมว่าผมก็เจอคนถาม ถามเยอะโดยเฉพาะถามว่า COM7 จะเป็นยังไงจะไปต่อไหม ราคานี้เข้าได้หรือเปล่าคือผมบอกว่า
อ่า
เราต้องเข้าใจธุรกิจ คือจะลงทุนอ่ะผมว่าเราต้องเข้าใจธุรกิจที่จะลงอ่ะแบบ เข้าใจเยอะๆอ่ะคือถ้าไม่เข้าใจอ่ะมันก็ก็ซื้อแบบ มันก็ได้ก็ฟลุกอ่ะ ขาดทุนก็เข้าใจได้ทำไมถึงขาดทุนเพราะเราไม่เข้าใจ
อืม
ถ้าเข้าใจอ่ะเราจะรู้ว่าเราถ้าเราเข้าใจเข้าใจคืออะไรก่อน
อืม
เข้าใจคือ คุณคุณทำยังไงก็ได้เพื่อให้เข้าใจว่าปีนี้บริษัทนี้ จะมียอดขายเท่าไหร่และกำไรเท่าไหร่ ไอเนี้ยคือหัวใจเลย
อืม
เข้าใจยังไงให้ตายนะแต่ว่าออกมาไม่สามารถบอกได้ว่าเขาจะมียอดขายเท่าไหร่ และกำไรเท่าไหร่ก็แปลว่าไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเวลาใครถามผมเนี่ยผมก็จะบอกว่า COM7 เนี่ย สาม quarter เนี้ยมันโตเท่านี้ยอดขายเท่านี้กำไรโตเท่านี้ คิว สี่ เป็น Q ที่ดีที่สุดถ้าไปดู record ก็จะเข้าใจว่ามันมันมันโดยเฉลี่ยเนี่ยมันยอดขายมันใน คิว สี่ เนี่ยมันมากกว่า คิว หนึ่ง สอง สาม อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าคุณเข้าถ้าคุณเข้าใจแค่นี้คุณก็รู้แล้วไม่ต้องมาให้ผมบอกเลยก็ก็พอจะเดาได้แล้วว่า
อืม
คิว สี่ ปีนี้เราควรจะขายเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณมาได้ว่ากำไรเท่าไหร่พอ bottom line มันก็จะแกะมันอยู่อย่างเงี้ย ตลอดไปดังนั้น อยากให้เข้าใจธุรกิจที่จะลงทุนแล้วก็สามารถที่จะตอบได้แล้วคุณก็ลอง พอเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็ไป forecast ดูเราถึงจะรู้ว่ามูลค่าของ หุ้นที่เราพูดถึงเนี่ยปัจจุบันนี้มันถูกหรือแพง ถ้าแพง ถ้าไม่มีเรื่องใหม่เราเข้าใจแล้วแล้วเราก็เข้าใจได้ว่าเขาไม่ได้มีเรื่องใหม่ผมว่าแพงมันก็คือแพง แต่ถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยแต่มันจะมีเรื่องใหม่ที่เราก็เชื่อว่าเขาจะสร้างได้ มันก็อาจจะถูกดังนั้นเนี่ยผมว่าสุดท้ายคือลงทุนกับ
อืม
บริษัทที่เราเข้าใจดีที่สุด อันนี้คือสิ่งที่ผมที่ผมฝากกันแล้วกันนะฮะคือตัวผมเองอย่างที่บอก ผมเข้าใจ COM7 ที่สุดผมก็จะลงลงทุนลงแรงกับ COM7 อันดับหนึ่งเพราะผมรู้ว่าผมทำมากผมได้มากเพราะว่าโอ้โหมันแล้วมันมากกว่าอะไรทั้งหมดแล้วมันอยู่ในมือเราถ้าเจ๊งก็เจ๊งด้วยมือเราอ่ะมันรู้จะไปไปต่อให้ผมเข้าใจบริษัทอื่น ก็ต้องไปเสี่ยงอีกเพราะมันก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้เราอยู่ดีอ่ะเราก็ไม่ได้ไปอยู่นั่งตรงนั้นทำกับมือเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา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 หาบริษัทที่เราเข้าใจที่สุด
อืม
แล้วติดตามจะเข้าใจมากที่สุดแล้วผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จได้ ลงครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงจริงจัง คือลงให้เข้าใจเพราะว่า คือบังเอิญถ้าผมทำธุรกิจอื่นร้านอาหารอะไรเงี้ยที่มันไม่ได้เกี่ยวผมอาจจะลงหรือไม่ลงก็ไม่ใช่เรื่องแต่บังเอิญไอเนี้ยมันโดนบังคับให้ลง คือเราต้องลงเพื่อให้เข้าใจขนาดลงยังไม่เข้าใจเลยนะฮะเข้าใจยากมากเลยต้องบอกว่ามันเข้าใจยากมาก ยังต้องลง คือคือเราขาย สินค้าด้านนี้โดยตรง เราเป็นไอทีฮะเราเป็นไอทีแล้วเราถ้าเราคุยกับใครไม่รู้เรื่องบอกเฮ้ย ปรากฏเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยในนี้มันก็จะแปลกๆนิดหนึ่งเพราะบังเอิญอย่างที่บอกพอเราเป็นไอทีดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจมัน ยิ่งเข้าใจ เท่าไหร่ยิ่งไม่เข้าใจมากเท่านั้น
อืม
คือ
อืมอืม
คือ คือต้องบอกว่าคริปโตเนี่ยมันมันมันใช้ logic ของการลงทุนที่เราทำอยู่ในเรื่องของการ ทำธุรกิจเนี่ย ผมให้มันแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งถ้าเอามาใช้นี่มันจะงงมากเลยฮะต้องบอกว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่แต่ถามว่าลงเพื่อให้เข้าใจลงเพื่อให้รู้เพื่อให้ตามโลกทันเพื่อให้รู้เทรนด์ว่าเป็นยังไงแต่ถามว่าลงเพื่อหวังผลตอบแทนขนาดนั้นไหมผมไม่ได้หวังอย่างนั้นนะครับ
อืมอืมครับเออเมื่อกี้ที่ที่คุณสุระบอกว่าลงแล้วมันบางส่วนมันใช้ไอ้ไอ้วิธีคิดแบบเดิมๆได้แต่บางส่วนมันมันไม่ได้เนี่ยอันนี้ยังไงนะฮะ สำหรับตัวคริปโตอืม
เอ่อผมผมผมยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะคือเอ่อ
ครับ
Metaverse แล้วกันนะ ไอ้นี่ก็มันก็มีให้เราเรียนรู้ใหม่อย่าง
อ่า
Metaverse เนี่ยฮะพอพอมีโลกเสมือนจริงเราก็ต้องไปรู้อีกเอาเฮ้ยเราต้องรู้เทรนด์แล้วเมื่อไหร่จะมาแล้วเราต้องเอาแว่นมาขายไหมเราก็ต้องไปติดต่อเมืองนอกเอาแว่นยี่ห้อไหนดัง
อืม
วี อาร์ อะไรดังเตรียมตัวเป็นตัวแทนขายอะไรก็แต่แล้วแต่อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง แต่ว่าโอเคนะขายแว่นมันก็เรื่องหนึ่งมันก็คงไม่ได้ขายเยอะไปมากมายเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราต้องเรียนรู้มากกว่าแล้วไอ้ Metaverse เนี่ย มันเกิดมาเพื่ออะไร มันช่วยธุรกิจเราไหมหรือเราต้องมีมันเราต้องสร้างมันด้วยไหมไอ้โลกเนี้ยหรือเราต้องเข้าไปอยู่ในมันหรือว่าใครที่สร้างโลกไอ้ Metaverse ขึ้นมาเราต้องไปซื้อที่ดินเขาไหมไปเช่าเขาไหมไอ้เนี่ยคือสิ่งที่ผมงงผมไม่เข้าใจว่าเออเฮ้ยทำไมคนเราต้องสร้างขึ้นมาแล้วทำไมไปขายแล้วทำไมถึงมีคนซื้อ
อืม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  อืม
ทำไมถึงต้อง คนถึงต้องมีซื้อภาพไอ้ เอ็น เอฟ ที
อ่าแพงแพง
อะไรพวกเนี้ย คือเนี่ยมันคือยิ่ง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 เข้าใจยิ่งไม่เข้าใจ แต่ต้องก็ต้องเรียนรู้กันไปเพื่อให้เรารู้ว่าวันหนึ่งเกิดมันมันมันฮิตเกิดมันติดขึ้นมาเราจะได้เข้าใจว่าเออเฮ้ยเราไม่ตกรถนะอย่างน้อยเนี่ยตัวบริษัทเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของธุรกิจนี้เข้าไปส่วนไปอยู่ในส่วนหนึ่งของของเรื่องนี้เนี่ยฮะอันนี้คือสิ่งที่เราผมว่า
เออ
ก็ถือเป็นตัวตัวเสริมแล้วกันที่เราพลาดไม่ได้เหมือนกันในการที่บอกว่าอีกสอง สาม สี่ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นตัวไหนที่มันจะต่อยอดผมยกตัวอย่างแล้วกันนะอย่างเราลงอย่างเราไปลงทุนตัว Next Capital ก็แล้วกันตัว เอ็น แคป
อ่า
คือหุ้นตัวหนึ่งที่อยู่ในตลาด
ครับผม
อันนี้เราก็เราก็ คิดว่าเราจะต้องถึงเวลาที่เราจะต้องกระโดดเข้าไปเข้าใจเรื่องของธุรกิจ leasing เข้าเข้าใจในเรื่องของ
อืม
hire purchase แล้วก็เข้าไปคลุกกับมันอยู่โหสามปีสี่ปีจนกระทั่งเข้าตลาด วันนี้ถามว่า จากเดิมที่เราไม่เคยเข้าใจวันนี้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วแล้วเราก็เอาไอ้เรื่องที่เราเข้าใจในเรื่องนั้นน่ะกลับเข้ามาใช้ใน COM7
อืม
วันนี้เราก็เลยมียกตัวอย่างว่าเรามีบริษัทลูกชื่อ UFund นะครับเราก็เริ่มมีการทำทำ lending คือปล่อยปล่อยเรียกว่าปล่อยให้กับบุคคลทั่วไปซื้อ iPhone ซื้อ iPad นะครับแล้วก็เป็นแบบคนที่ไม่มีโดยเฉพาะคนที่ไม่มีบัตรเครดิตคนที่ไม่มี เอ่อเขาเรียกอะไร รายได้ที่ที่ชัดเจนพวกคนพวกนี้เขาจะไม่มีเป็นกลุ่มที่จริงๆแล้วมีศักยภาพแต่ว่าไม่มีบัตรเครดิตเราก็ เราก็มีการขายไม่ว่าจะเป็น iPad ก็ดี iPhone ก็ดีนะครับแล้วก็เป็นการเป็น installment ไป หกถึงสิบสอง เดือนอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าเราจะทำอย่างนี้ได้เราต้องเข้าใจถึงพฤติกรรมเราต้องใจคำว่า credit scoring เราต้องเข้าใจว่าเราจะปล่อยให้ใครที่จะไม่หนี้ศูนย์แล้วเมื่อปล่อยไปแล้วเราจะไปทวงเงินยังไงไปไปตามเก็บแบบไหนไอเนี้ยมันคือสิ่งที่เราต้องการ know how ดังนั้นพอเราไปลงทุนบริษัท เอ็น แคป เราเข้าใจมากขึ้นเราก็กลับมาใช้แล้วก็พัฒนาให้ COM7 โตได้อย่างในปีที่แล้วเองเนี่ยเราก็มี
อืม
มูลค่าของสินค้าที่เราขายไปแบบเป็นแบบแบบแบบเป็น installment แบบนี้นะโดยเราเองอย่างเงี้ยก็พันกว่าล้านปีนี้เราก็จะโตมากกว่าอีกซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องดีว่ามันก็ช่วยให้เราขายสินค้าได้แล้วเราก็ช่วยให้คนซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น
อื ม
แล้วเราก็เริ่มมีเทคนิคอย่างเงี้ยฮะเรื่องทำเอา finance มาใช้มี tool ต่างๆมามาเล่นมีลูกเล่นมากขึ้นในการขายของนะครับ ผมก็จะไม่ได้มีเวลาตาม มากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องอาศัยความเข้าใจของบริษัทที่เราจะไปลงทุนเพราะว่าผมก็แทบจะไม่มีโอกาสได้คุยได้ติดตามผลงานมากแต่เราจะดูกลยุทธ์ที่เราทำสิ่งที่ COM7 ทำแล้วสิ่งสิ่งที่บริษัทอื่นหลายๆบริษัทเนี่ยเขาทำ คืออันนี้ต้องยอมรับว่าต้องดูเขาเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยแต่ละบริษัทเขาทำอะไรที่ดี เราก็เออเฮ้ยไอเดียนี้ดีเราก็เอามาใช้ บางอันแบบ เขาเขาทำได้แบบ เฮ้ยแจ๋วกว่าเราอะแล้วเราก็รู้สึกเออเฮ้ยมันมีศักยภาพดูแล้วบริษัทบางบริษัทมี เรียกว่า competitive ที่เหนือกว่าคู่แข่งยังไงเรามองเห็นเราเห็นเราเรามันก็เหมือนเราเองเรามองเราเรารู้เลยว่าปีนี้จะโตเท่าไหร่ด้วยอะไร ในทางกลับกันเราเห็นบริษัทในประเทศไทยหลายๆบริษัทก็ก็จะเห็นได้ว่าเออเฮ้ย ปีนี้เขามีเรื่องดีๆเรื่องใหม่ๆ เราวิเคราะห์แล้ว น่าจะเป็นไปได้ก็ถือว่าน่าสนใจบางบริษัทเราฟังแล้วเราเราไม่ เราไม่คิดว่าว่าจะเป็นไปได้ เราก็ไม่สนใจแต่เราก็ตาม เพราะอยากจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกหรือผิดเราก็อยากจะตามไปดูอะแบบโอ้โหอยากรู้มากเลยมันจะได้จากนั้นจริงๆก็ว่า ก็ก็ก็ตามไปดูซึ่งบางครั้งเราก็ผิดนะฮะต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ว่าเก่งแล้วก็ไม่ได้ถูก ก็ผิดเยอะผิดคือไม่นึกว่าเขาจะทำได้แต่เขาทำได้ บางบริษัทที่เราคิดว่าเออมันจะดีก็อาจจะไม่ดีก็ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าภาพรวมสำหรับผมเนี่ยผมก็จะดูเฉพาะธุรกิจที่ผมเข้าใจ
อืม
เพราะเราจะไม่มีเวลาไปตามมันดังนั้นเนี่ยเราก็จะแบบมันแต่ผิวๆอ่ะเชื่อว่าอันนี้มันน่าจะดีด้วยเหตุผลหนึ่งสองสามสี่
อืม
นะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าสมมตินะยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นค้าปลีกเนี่ยง่าย ผมจะดูง่ายเลยผมจะเข้าใจ
อืม อืม
ก็เร็วๆก็ดู
อยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
same store ว่าปีนึงเท่าไหร่ใช่ครับดูว่า
อืม
same store เขาโตปีนึงเท่าไหร่ ปีหน้าขยายกี่สาขาถ้าคิดจะเป็นสาขาเดิม อย่างสมมติ COM7 อย่างเงี้ยเราเรายกตัวอย่างนะฮะสมมติ COM7 บอกเรามีปีที่ผ่านมาเรามี
ครับ
หนึ่งพัน สาขา แล้วบอกว่าปีหน้าเนี่ย เราเปิดได้สมมติหนึ่งร้อยสาขาอ่าเราตั้งเป้าของจริงเลยคือปีสองสองเนี่ยเปิดประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแล้วกันถ้ามองมองไปเร็วๆก็ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไอเนี้ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสิ้นปี ถ้าถ้าคนไม่รู้ก็นึกว่าเฮ้ยสมมติเราเปิดสองร้อยแล้วกันนะฮะแปลว่ามันเปิดเพิ่มจาก หนึ่งพัน เป็นสองร้อยไม่ได้แปลว่ามันจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่ามันมี learning curve ของแต่ละสาขา
อืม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 
แล้วเราก็ไม่ได้เปิดสองร้อยสาขาในวันที่หนึ่งมกราคม สาขาที่สองร้อยอาจจะไปเปิดวันที่สามสิบธันวา อย่างนี้ก็ยอดไม่มาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถัวถ้าถัวแล้วเนี่ยสมมติเราเราเปิดสองร้อยเราถัวกลมๆก็สักครึ่งหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามันก็มีบางครึ่งที่เปิดต้นปีบางครึ่งก็เปิดท้ายปีอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าอ่ามันคือร้อยสาขา ในร้อยสาขาเนี่ยสองร้อยเนี่ยเรา หารครึ่งไปเหลือหนึ่งร้อย พอเหลือหนึ่งร้อยเนี่ยผมคิดว่าอ่ะมันก็มี learning curve อย่างที่บอกดังนั้นเนี่ยถ้าปกติ หนึ่งพัน สาขาที่เราเคยขายอยู่สมมติเราตัวอย่างว่าเราเคยสาขาขายได้สาขาละเฉลี่ยหนึ่งล้านบาท ไอเนี่ย เราก็ตีซะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเพิ่งเปิดดังนั้นเราก็จะ
อืม
forecast ยอดขายของ ของ COM7 ได้ว่าสองร้อยที่สาขาที่เปิดชีวิตจริงเอานับเป็นแค่ร้อย แล้วก็นับเป็นแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของร้อยเป็นยอดขายแล้วก็คูณเดือนไปอย่างนี้ฮะมันก็จะคำนวณได้ว่าอ๋ออันนี้มันคือยอดขายที่จะเกิดขึ้นในปีในปีใหม่ ข้างหน้านี้นี่คือตัวอย่างบวกกับ same store ที่เขาบอกว่าโอเคเขาจะโตเท่าไหร่
อืม
นะครับบวกกับ ถ้าเร็วๆนะก็จะอาจจะบวกกับ category ที่ผู้บริหารเขาบอกมาว่าปีนี้เขาจะทำสินค้าเพิ่มเติมคือนู่นนั่นนี่
อืม
เราก็ไปคำนวณดูได้ว่าออกประมาณเท่าไหร่ อันนี้หลักการเนี่ยฮะก็ใช้กับ COM7 ได้เลยส่วนใหญ่ก็ใช้กับ retail ได้เลย มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ pattern มันจะมันจะผมว่ามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกันหมดเลย เราก็อาจจะต้องมีส่วนหนึ่ง ที่เรียกว่า diversify risk ของเราหรือ diversify การลงทุนของเราไปทางพอร์ตอื่น ก็จะยกตัวอย่างว่าสมมติว่าเราก็อยู่ในธุรกิจที่เป็น ไอ ที ดังนั้นเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็คิดว่าเรารู้ดีว่าเราขายดีอ่ะเราเห็นนะว่าโอ้โหคนต้องการมหาศาลอะไรก็ตามเนี่ยดังนั้น ถ้าพูดถึงในเชิงของหุ้นต่างประเทศเนี่ยผมว่า เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็เลยไปตกที่หุ้น tech
อืมอืม
สมมติก่อนเพราะเราเห็นชัดอะว่าคนโอ้โหเราเราเห็นดู stat ทุกๆ quarter เนี่ยเราจะมีการรีวิวตลอดเวลาสินค้าตัวไหนมาเป็นยังไง category ไหนดีเทรนด์ของโลกเป็นยังไงอะไรกำลังจะมาใครพูดถึงกระแสตัวไหนอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อเราจะได้ไปจับสินค้าจับ service ของอันนั้นให้ถูก ดังนั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกันถ้าเราเห็นเราก็จะรู้แล้วว่าโอ้โหขนาดบริษัทจะทำ marketing ยกตัวอย่างนะเราจะทำ marketing อ่ะ ทีม marketing ก็จะมาบอกแล้วอ่ะโอเค budget นี้นู่นนี่นั่นตอนนี้จะไปใช้เอ่อเงินลงไปใน ad ลงไปที่จะไปในยกตัวอย่างว่า Facebook เท่าไหร่
อืม
YouTube เท่าไหร่เราเห็นว่ามันเกิดไอ้ marketing shift ไปยังสื่อพวกนี้เยอะขึ้น เราก็เราก็ assume ได้แล้วโอ้โหแสดงว่าพวกนี้มันดีมากเลยจากเมื่อก่อนที่เราโฆษณาสื่ออื่นเยอะตอนนี้กลายเป็นสื่อพวกนี้เยอะแทนก็ก็เราก็อย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจมันนี่มันแจ๋วอะ คือเราก็เห็นแล้วเราก็เห็น earning ของเขาเติบโต ตลอดเพียงแต่ว่าการเติบโตเขาเนี่ย มันจะไปทันราคาหุ้นไหมก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าถ้ามองในเชิงของพื้นฐานผมว่ามันดีดังนั้นเราก็จะลงทุนหุ้นแบบนี้ฮะเป็นหลักเป็นหุ้นที่มันเป็นเป็นเรื่องของโลกใหม่ ก็ผมว่ามันก็แล้วข้อสำคัญเนี่ย คือก็ไม่ได้ไปลงทุนเป็นรายตัวอีกเพราะถ้ามันลงเป็นรายตัวเนี่ยมันก็จะไปแบบอือหือ
อืม
เอ่อเราก็ตามไม่ไหวอ่ะส่วนตัวก็ต้องบอกว่าเราตามไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเลือกกองทุนที่ที่เขาลงทุนในหุ้น tech โดยเฉพาะเราชอบสมมติเรา list มาว่าเออเราชอบ หุ้นอะไรบ้างแล้วก็ไปหากองทุนที่เขาลงทุนในพวกนี้โดยเฉพาะ แล้วทุกๆทุกๆเอ่อ quarter ทุกๆปีเขาก็จะมีการดึงตัวตัวที่ไม่ดีออกเอาตัวที่ดีกลับเข้าไปผมมองว่าเราไม่ได้ต้องการผลตอบแทนแบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์สองสามเด้ง มองว่าอันนี้มันก็เป็น passive ปีหนึ่งสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับผมผมพอใจเพราะถือว่า เราไม่ได้ไปศึกษาแท้จริง ดังนั้นเนี่ยการที่ลงทุนต่างประเทศแล้วมองว่าได้ขนาดนี้สำหรับผมผมโอเค ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกลงทุนที่มันแบบเนี้ยฮะเป็นกองกองที่เราไปลงทุนเป็นก้อน เป็นกลุ่มของบริษัทที่เราชอบ